มาอยู่กันที่ APT Championship สองพันยี่สิบห้า ครับผม action เริ่มจากคุณแมทเทียสลิฟถือคู่คิงจากตำแหน่ง UTG ครับเลือกที่จะ Open Raise มาที่ สองแสนหนึ่งหมื่น หรือประมาณ สองจุดหนึ่ง Big Blind ครับ เจอคุณดังคนดีคนเดิมครับ ถือคู่ สิบ จากตำแหน่ง Big Blind เลือกที่จะ All In ไปเลยครับ แล้วคุณลิฟก็ Snap Call นะตรงนี้ Easy Snap Call มาก ๆ ครับ คู่คิง สิบสอง Big Blind เท่านั้นนำอยู่ไกลมาก ๆ ครับตรงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะคู่สิบของคุณดังจะมีปาฏิหาริย์ให้เขาอีกรอบไหม ต้องไปรอดูกันนะครับ แล้ว flop ตกมาเป็น A ห้า เจ็ด ครับผม มีอยู่ สอง เอา ไม่มีอะไรเปลี่ยนไม่มี flush draw ให้คุณดังด้วยครับผม สอง เอาที่ turn และ river และ turn ตกออกมาเป็น แปด ครับ สอง เอาอยู่เหมือนเดิมครับผมที่ริเวอร์ตอนนี้นำอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ จะมีปาฏิหาริย์ในโป๊กเกอร์อีกรอบหรือเปล่าครับ คุณแมทเทียสแพ้คือตกรอบเลยนะครับตรงนี้แต่นำอยู่ไกลมากๆครับ โอกาสเกิดขึ้นนี่คือน้อยสุดๆครับผม และริเวอร์ตกออกมาเป็น แปด ครับ คุณลิฟ double up ไปเลยครับผม แต่สำหรับใครที่ชอบ hand มันๆ อย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า run good ครับผม